สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะเหล่าทหารกล้าที่ปกป้องชาติไทยของเรา บางท่านก็ถูกผู้ก่อการร้ายยิง และบางท่านก็เหยียบกับระเบิดจนต้องเสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะของร่างกายไป และหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บหรือสูญเสียชีวิต หรือเสียอวัยวะของร่างกายไปนั้น หน่วยงานที่จะเข้ามาช่วยเหลือทหารเหล่านี้ ก็คือมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกค่ะ โดยมีคุณหญิงแสงเดือน ณ นครเป็นประธานมูลนิธินี้ ซึ่งมูลนิธินี้นะคะก็ได้จัดตั้งมามากกว่า สี่สิบ ปีแล้ว และในแต่ละปีก่อนที่จะถึงวันทหารผ่านศึกนั้น ก็ได้มีการขายดอกป๊อปปี้ขึ้น เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือทหารผ่านศึกและครอบครัวต่อไปค่ะ และสำหรับประวัติกับการจัดทำดอกป๊อปปี้ในปีนี้นั้นจะเป็นอย่างไร เราจะไปพบกับคุณหญิงแสงเดือน ณ นครกันเลยค่ะ
มูลนิธิ นี้มีชื่อว่ามูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะชื่อเต็มๆนะคะแล้วเราเรียกย่อๆว่ามสคทค่ะ มูลนิธินี้ ปัจจุบันนี้ตั้งมาสี่สิบห้าปีแล้วนะคะค่ะก่อนอื่นจะมาถึงตรงนี้เราจะต้องย้อนว่าเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนนะคะประเทศไทยเรานั้น เราเราได้ผ่านสงครามเยอะแยะเลยนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองสงครามมหาเอเชียบูรพาสงครามอินโดจีนสงครามรอบบ้านเรานะคะทหารก็ต้องไปรบเมื่อไปรบแล้วก็ทิ้งครอบครัวไว้ ก็คณะนายทหารพวกเราพยานายทหารก็รวมตัวกันเป็นตอนนั้นเป็นสโมสรตั้งขึ้นเพื่อดูแลครอบครัวทหารนะคะ เมื่อสงครามสงบแล้วทหารก็ ก็บอบช้ำกลับมาพิกงพิการ ทางทางรัฐบาลก็ตั้งองค์การทหารผ่านศึกขึ้นนะคะชื่อว่าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก แล้วก็มูลนิธิของเราก็เป็นเป็นมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกทำงานประสานการคู่กัน องค์การนั้นช่วยทหารผ่านศึกที่ไปรบเพื่อประเทศชาตินั้นตอบแทนด้วยการให้ที่อยู่ทำมาหากินให้ขั้นตอนบัตรต่างๆแต่มูลนิธิเราเนี่ยช่วยสิ่งที่องค์การให้ไม่ได้เขาไม่มีสิทธิ์นะคะเราก็ช่วยช่วยในด้านการศึกษาช่วยในการให้แม่บ้านให้ทุนทำมาหากินนะคะ แต่การที่จะ ให้ทุนทำมาหากินนั้น ก็เราก็ให้แม่บ้านโดยการที่ว่าหัก ให้ยืมโดยไม่เสียดอกเบี้ยและให้ฟรีแล้วก็ให้เขา ทุนเล่าเรียนที่ว่าองค์การทหารผ่านศึกจัดให้เราให้เราเราก็ช่วยได้ทุนการศึกษาตั้งแต่ มัธยมจนถึงจบมหาวิทยาลัยทุนละ ห้าพัน บาทตลอด
เราผลิตเอ่อเป็นมูลที่ที่ ผลิตดอกป๊อปปี้เพื่อออกมาจำหน่ายเพื่อจะหาเงินรายได้เนี่ยมาช่วยเหลือครอบครัว ของทหารผ่านศึกที่ได้รับการ รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะฮะแล้วก็เราก็ได้นำเงินต่างๆเหล่านี้มาช่วยเหลือทหารที่ได้รับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็เราก็ได้ให้การช่วยเหลือ ในด้านการพาหนะของยานพาหนะของครอบครัวทหารผ่านศึกที่ต้องมาเยี่ยมครอบทหารที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกแห่งนี้นะครับหลายครอบครัวก็ไม่มีอาชีพเป็นหลักเราก็ต้องให้การช่วยเหลือในด้านประกอบการประกอบอาชีพของครอบครัวของทหารที่ได้รับทุพพลภาคที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างนี้นะฮะแล้วก็เราก็ยังมีการให้การช่วยเหลือครอบครัวทางด้านการศึกษาของบุตรหลานของทหารที่ ทหารที่รักษาตัวอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถจะไปช่วยดูแลครอบครัวได้แล้วก็ภรรยาหรือบุตรหลานก็อาจจะค่อนข้างจะลำบาก พอสมควรดังนั้นเราก็ได้นำเงินเหล่านี้ก็ช่วยเหลือการศึกษาของบุตรหลานให้ให้ให้บุตรหลานของทหารเนี่ยได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิ ทุกปีอยากให้ประชาชนทั่วไปหรือผู้ที่มีใจนะครับ ช่วยเหลือทหารหรือเห็นใจทหารนะขอให้ท่านช่วย รับดอกป๊อปปี้เราไม่ว่าท่านจะขอรับไปช่วยจำหน่ายหรือจะขอมาบริจาคหรือว่าจะขอเอ่อการช่วยเหลือในการที่เราออกไปจำหน่ายทั่วไปในในในทั่ว ทั่วประเทศทั่วภูมิภาคเลยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเคยขายเฉพาะวันที่สามวันเดียวเพราะเงินรายได้เนี่ยมันก็จะแค่ปีละประมาณไม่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 ถึงสิบล้านแค่ไม่กี่ล้านบาทเองแต่ตอนนี้เอ่อปีนี้เป็นปีแรกที่เราจะเอ่อขยายในการให้มีประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสได้ซื้อได้ช่วยเหลือทหารมากขึ้นในการซื้อดอกป๊อปปี้เราก็จำหน่ายเป็นหนึ่งสัปดาห์ก็จะเป็นยี่สิบหกเอ่อ กุมมกราคมถึงสามกุมภาพันธ์เราก็ประทับใจนะครับคนที่ตั้งใจจะช่วยเหลือทหารเนี่ยมีมากแต่ว่าเราก็มีกำลังน้อยแล้วของเราก็มีไม่มากนะก็ยังไงถ้าท่านมีใจเมตตาทหารหรือให้ความช่วยเหลือกับ มูลที่ที่จะไปช่วยทหารเนี่ยก็ขอความร่วมมือของให้ท่าน ได้รับดอกป๊อปปี้ไม่ว่าท่านจะไปรับ มาที่มูลนิธิก็ได้นะครับหรือท่านจะขอให้เอ่อเอ่อของอาสาสมัครเราไปจำหน่ายของสถานที่ท่านใดก็ได้ขอให้แจ้งมานะฮะเรา
ค่ะบรรยากาศภายในมูลนิธินะคะก็เต็มไปด้วยความรักความเมตตาของเหล่าแม่บ้านทหารทุกเหล่าทัพค่ะและเราก็ได้ฟังข้อมูลเบื้องต้นจากท่านประธานมูลนิธิไปแล้วในช่วงหน้าเราจะมาฟังเสียงของเหล่าทหารกล้าหลายๆท่านกันบ้างรวมไปถึงญาติๆของเขาด้วยค่ะสำหรับช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
เมื่อก่อนเป็นทหารอากาศอยู่โคราชแล้วก็พอปลดจาก ทหารเกณฑ์แล้วก็ มาสมัครทหารพรานที่ค่ายปักธงชัยครับผมโดนกับระเบิดครับจาก บ้านลมเกล้าครับอำเภอชาติการบ้านลมเกล้าครับ
อ๋อ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบครับ
ครับแล้วเราไปเหยียบโดนยังไงให้เราวันนั้นไปภารกิจอะไร
ครับ ครับขณะนั้นผมเข้ายึดฐานครับเข้าปฏิบัติการยึดฐาน
อ๋อยึดฐานปฏิบัติการของข้าศึก
ครับ ครับ
แล้วปรากฏว่าเข้าไปในในใน
ครับ เข้าไปในฐานนะครับ
ครับมีกับระเบิด
เขา ขับเขาวางวางอยู่ในฐานรอบแล้วครับ
วางไว้รอบเลย
ครับผม
แล้ววันนั้นมีบาดเจ็บกี่คน
มีบาดเจ็บสองคนครับกับกับบัดดี้ครับ
สองคน ของของคุณโดนโดนขาขาดเลยและอีกท่านหนึ่ง
ครับของผมขาดของเพื่อนโดนแขนไม่ขาดครับ
อ๋อไม่ขาดเราโดนหนักที่สุด
ครับ
และถึงขนาดต้องตัดขาทิ้งเลย
มันขาดไปเลยครับ
ขาดไป หลังจากที่เราบาดเจ็บในครั้งนั้นมาจนปัจจุบันเนี่ยเราได้รับการช่วยเหลืออะไรจาก มูลนิธิทหารผ่านศึกบ้าง
ก็ได้รับเบี้ยยังชีพแล้วก็ได้รับ สวัสดิการ ก็ประจำเดือนนะครับ
ครับ
ครับก็ การดูแลรักษาของ โรงพยาบาลสิทธิ ของของสวัสดิการของทหารนี่นะครับขอบคุณครับที่ไม่ลืมทหาร
ครับ
ที่ที่ผู้ที่พิการที่จากปฏิบัติการรบและ
ครับ
ที่ไม่ได้ปฏิบัติในการรบนะครับขอให้ทุกคน พึงระลึกเสมอว่าทหารผู้ที่เสียสละมาแล้ว
ครับ
เขาก็ต้องการกำลังใจต้องการขวัญและกำลังใจ
ครับ
จากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ครับเราคิดว่าเราป้องกันประเทศ
ครับ
ดีที่สุดทำดีที่สุดแล้วครับท่านจงพึงระลึกอยู่เสมอว่าการทำการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนั้นนะจงคิดอยู่เสมอว่า อย่าประมาทความประมาทพลาดพลั้งเป็นถึงการถึงการสูญเสียครั้งสุดท้ายและจะไม่มีการแก้ตัวเลยครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัว
ผมร้อยโทสุทนอ่ำขำครับ อดีตสังกัดกองพันทหารม้าที่ สิบสองอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ได้รับภารกิจ ของไอ้กองพันเขาเป็นเจ้าภาพไอ้ที่จังหวัดน่านคุมการสร้างทางจาก ทุ่งช้างไปที่อำเภอปอนแล้วก็บ้านห้วยโกนแล้วระหว่างที่เราคุมการสร้างทางอยู่ก็มีภารกิจที่เราจะต้องกวาดล้างครั้งสุดท้ายเพราะว่าเขาระหว่างที่สร้างทางเขาก่อกวนเรามาตลอด
ครับ อืม
ก็ระหว่างที่เข้าเข้าตีเนี่ยทหาร ลูกน้องถูกยิง
ครับ
ผมก็พาชุดหนึ่งพากำลังส่วนหนึ่งขึ้นมาสร้างสนามฮอเร่งด่วน
ครับ
ระหว่างที่กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่วันนั้นผมก็เหยียบกลับบนนั้นเลยฮะ
กับระเบิด
กับระเบิดครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ขาขาดสองข้างครับตาซ้ายบอดสนิทครับ
โอ้ตาซ้ายก็บอดด้วย
ครับผม
อืม
ระหว่างที่ระหว่างที่รอฮออยู่ฮอเขาก็ standby พร้อมที่จะรับแต่มันลงรับไม่ได้ครับเพราะว่า
ครับ
ฮอลงมาเขาไอ้ฝ่ายตรงข้ามก็ยิงสวนขึ้นไปตลอดครับ
ฮอก็เลยลงไม่ได้
ครับจนผมโดนเก้าโมงสิบเอ็ดโมงกว่าฮอถึงจะลงมารับได้แต่ลงก็สกีไม่แตะพื้นครับต้องโยนผมขึ้นไปในฮอครับ
ขาเทียมนี่ได้มายังไงฮะ
ขาเทียมนี่ก็ได้จากขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกให้ครับทางทางโรงพยาบาลเป็น
อ๋อ ครับ
นคตขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครับ
ครับ ปกติแล้วเนี่ย ญาติที่มาเยี่ยม ท่านเนี่ย เวลาค่ารถค่าลาค่าใช้จ่ายเนี่ยเราได้ไปติดต่อทางมูลนิธิบ้างไหมฮะ
ผมไม่เคยใช้บริการตัวนี้ครับแต่ทราบครับ
ทราบใช่ไหมฮะเพราะอะไรถึงไม่ใช้
ครับ ก็ผมคิดว่าเรายังไม่เดือดร้อนมาก ครับเราพอจะช่วยเหลือตัวเองได้บ้างเราก็จะไม่สร้างความเดือดร้อนเพราะว่าเราเอาเงินส่วนนี้ไว้ใช้ให้คนอื่นเขาได้ใช้บ้างครับผมอยากจะบอกผู้ที่อยู่ตามชายแดนทุกท่านน่ะท่านเต็มใจที่จะไปทำงานตรงนี้แล้วคำสั่งที่ที่ท่านได้รับขอให้ท่านทำให้เต็มที่กันแล้วกันท่านอย่าไปน้อยใจในในการกระทำที่ว่าใครจะว่าอะไรยังไงเราก็ขอมีความอดทนเพราะเราเป็นผู้ที่ปิดทองหลังพระอยู่แล้ว
อืม
ผมขอฝากประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับคือช่วงนี้ทางปลัดกระทรวงกลาโหมเขาได้ทำ ไปรษณียบัตรเพื่อจะส่งให้ทหารชายแดนใบละสิบบาทขอให้ท่านซื้อและมีการจับฉลากวันที่สามกุมภาพันธ์นี้ เมื่อจับฉลากแล้วผู้ที่โชคดีเขาเขาจะพาท่านไป ไปมอบของขวัญให้กับทหารตามชายแดนด้วยตัวของท่านเองเลยครับ
ผมอสทพสราวุธอารินะครับ
อ๋อ
มาจากกรมทหารพรานที่หนึ่ง
ครับเป็นคนพื้นที่จังหวัด
คนพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครับ
นราธิวาสนะครับเป็นเป็นทหารใช่ไหมครับ
ครับ กลับมาจากทหารพรานกรมทหารพรานที่หนึ่ง
อ๋อ
ทำงานด้านการข่าวอยู่พลเรือนตำรวจทหารที่สี่สาม
ครับ แล้วเราบาดเจ็บอะไรฮะ
บาดเจ็บถูกลอบยิงเมื่อปีสองห้าสี่เจ็ด
อ๋อที่ที่ไหนฮะ
ที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสครับ
อ๋อคือเหตุความไม่สงบนั่นเอง
ครับ
แล้วอาการของเราเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นอัมพาตครึ่งท่อนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
อ๋อขาเราขยับได้ไหมฮะ
ไม่ได้เลยครับ
เราเราจะอยู่ตรงนี้ตลอด
กับอยู่ตลอดชีวิตตราบใดยังมีโรงพยาบาลทหารผ่านศึกครับ
อ๋อเราต้องรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนี้ตลอด
ครับ
ถึงปัจจุบันนี้รักษามากี่ปีแล้ว
สามปีกว่าแล้ว
สามปีกว่าแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
การดูแลที่นี่เป็นไง
ดีมากครับ
สุดยอดเลย
ครับ
อืม
ของหัวหน้าตึกและก็นายแพทย์
ครับ
ผอ.โรงพยาบาลทหารผ่านศึกครับ
ดูแลอย่างดี
ครับ
จากที่มีมูลนิธิช่วยเหลือทหารผ่านศึกเนี่ย ทางลูกสาวที่มาเยี่ยมเนี่ยมีการไปเบิกค่ารถค่าลาไหม
เบิกหลายครั้งนะครับ
หลายครั้งแล้วเนาะ
ปีละสองครั้งเบิก
อ๋อการเบิกนี่ยุ่งยากไหม
ไม่ยากเท่าไหร่ ให้ถูกการทั้งขั้นตอนของเขา
อืม ครับ ทางของ อ่า ประประธานมูลนิธิก็ดีหรือว่ากรรมการต่างๆซึ่งเป็นแม่บ้านทหารทั้งนั้นน่ะมาร่วมกันถอกทำดอกป๊อปปี้เนี่ยเพื่อหารายได้มาช่วยทหารที่ได้รับบาดเจ็บ นะฮะรู้สึกยังไงฮะ
ดีมากครับได้มี ช่วยเหลือทางครอบครัวทหารผ่านศึกด้วยครับ
อ๋อได้ช่วยเหลือในส่วนหนึ่ง
ครับ
มีทหารบางท่านเมื่อสักครู่ไปสัมภาษณ์ก็บอกว่ารู้ว่ามีเบิกได้แต่ไม่ไปเบิกเพราะว่าอยากจะช่วยเหลือในกลุ่มทหารที่เขา มีโอกาสน้อยกว่า
ครับ
ตอนนี้ก็ถือเป็นเรื่องดีแต่ของเรานี่ก็รักษามาสามปีลูกสาวก็ต้องไปไปมามาค่ารถค่าลาก็ปีหนึ่งไม่ใช่น้อย
ครับ ครับ ครับ
รู้สึกดี
ดีมาก
วันทหารผ่านศึกนี่มีอะไรจะฝากไปถึงทหารที่อยู่ชายแดนภาคใต้มั่ง
ก็ให้ยาต่อแท้แล้วก็สู้ต่อไป
สู้ต่อไปนะฮะ
ครับ
จนกว่าบ้านเมืองจะสงบเรียบร้อย
ครับ
การที่มาเรามาเยี่ยมคุณพ่อเนี่ยสามปีเนี่ยเราไปเบิกเงินค่ารถค่าราค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราเคยเบิกมาจากมูลนิธิของสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ย
ที่ ค่ะ
เราเบิกได้มากี่ครั้งแล้ว
สี่ครั้งแล้วค่ะ
สี่ครั้ง
ค่ะ
เบิกได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะ
ค่ารถค่าราแต่ละปีนี่เราเราประหยัดไปเยอะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีมูลนิธิตัวนี้เนี่ยเราจะลำบากไหม
<laughs> ก็ลำบากค่ะพอดีไปมามาหาพ่อด้วยค่ะ
อืม
ค่าใช้จ่ายมันเยอะขอบคุณที่ให้การช่วยเหลือมาตลอดค่ะ
เยอะมาก
กับผมพลทหารแพ้วสมงามครับ
เป็นทหารผ่านศึก
เป็นทหารบัตรผ่านศึกบัตรชั้นสามครับ
บัตรชั้นสามไปสงครามที่ไหนครับ
ไปที่สกลนครครับฐานสองครับ
อ๋อ
ช่วงคอมมิวนิสต์เยอะๆนะครับ
อ๋อเราก็ไปภารกิจ
ครับ
ตอนนี้ได้เป็นผ่านศึกแล้วเรามาขอความช่วยเหลืออะไรจากที่ มูลนิธินี้ครับ
ช่วยเหลือการการศึกษาของบุตรครับของลูก
อ๋อ ค่าเล่าเรียนของบุตรการศึกษา
ครับ ครับ
มาขอความช่วยเหลือจากที่นี่
ครับ
ได้ไปทุกปีไหม
ได้ไปทุกปีก็ปีละสามพันครับ
อ๋อได้ปีละสามพันบาทได้ทุกปี
ครับ ครับ
วันนี้มีอะไรจะฝากไปถึง ประธานมูลนิธิ นี่ไหมฮะ
ครับ ที่มูลนิธิประชาสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกที่พวกพวกทหารผ่านศึกเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือก็ได้ เงินที่ช่วยเหลือ ที่เป็นจริงได้เลยครับ
คุณพ่อเป็นทหารผ่านศึกค่ะ
อ๋อพ่อเป็นทหารผ่านศึก
ค่ะ
แล้วมาขอความช่วยเหลือค้าขาย
ค่ะ
ขายอะไรครับ
เอ่อค้าขายน้ำหอมค่ะ
ประสบประสบปัญหาอะไรครับ
เอ่อก็เรื่องเงินทุนนะคะ
อ๋อเราไม่มีเงินทุน
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลย
มาขอความช่วยเหลือค่ะ
ในฐานะที่พ่อเป็น ทหารผ่านศึก
ใช่ค่ะ
ก็มาติดต่อประสานที่นี่เพื่อขอทุนไปค้าขาย
ใช่ค่ะ
แล้วได้รับเมื่อไหร่อะ
ได้รับเมื่อหลังวันดอกป๊อปปี้ค่ะค่ะต้องขอบพระคุณมากค่ะที่ให้การช่วยเหลือค่ะเพราะว่าทหารผ่านศึกทุกท่านที่ได้ได้ไปรบเนี่ยก็ทำเพื่อชาติอยู่แล้วอะค่ะแต่เราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาขอความช่วยเหลือบ่อยๆถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆอะค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากไปถึงท่านว่าขอบพระคุณมากค่ะที่ให้ทุนในการค้าขายในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะทหารกล้าหลายๆท่านนะคะก็ได้พูดถึงเรื่องราวสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะได้บอกกับเราว่าเงินของมูลนิธินั้นตนไม่อยากได้เพราะว่าอยากจะให้ทหารท่านอื่นมากกว่าเนื่องจากว่าตนนั้นยังพอที่ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่เราได้ยินอย่างนี้แล้วนะคะเราก็รู้สึกว่าซึ้งใจกับความมีน้ำใจของทหารกล้าผู้นี้มากๆและในช่วงหน้าค่ะเราก็จะกลับมาฟังเสียงของคุณหญิงแสงเดือนณนครกันอีกครั้งหนึ่งและสำหรับช่วงนี้ไปพักกันก่อนค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
ปกติแล้วมูลนิธิของเรานะคะ <coughs> ตั้งขึ้นเนี่ยเรามีกรรมการทุกเหล่าทัพมาเป็นกรรมการบกเรืออากาศตำรวจและอาสาสมัครพลเรือน
ครับ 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 ครับ
นะคะงั้น ปกติแล้วดอกไม้ส่วนใหญ่ที่ <coughs> ที่คุณดูเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เราให้แม่บ้านผู้ใหญ่ที่ว่างๆมามาทำกันอาทิตย์ละครั้งทุกวันอังคาร
ครับ ครับ ทุกวันอังคาร
แม่บ้านก็ประกอบด้วยแม่บ้านที่ว่าเกษียณอายุแล้ว
ครับ
<coughs> ก็ใช้เวลาว่างมาทำดอกไม้นะคะมีทั้งบกเรืออากาศตำรวจอาสาสมัครพลเรือนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
มาช่วยกันทำเพราะมาต้องทำดอกทำใบหลายๆอย่างประกอบกัน
ครับ
ทำอย่างนี้มาเป็นเวลานานนะคะ
นับสิบปีแล้ว
สักประมาณก็จะครบสี่สิบห้าปีปีหน้าแล้ว
อ๋อ ครับ
ค่ะแต่นี่ที่มาของดอกไม้นี้ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามูลนิธิของเราเนี่ยต้องหาทุนช่วยครอบครัวทหารผ่านศึก
ครับ
ซึ่งหลังจากสงครามสงบแล้ว
ครับ
ทหารก็ต้อง องค์การทหารผ่านสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเกิดขึ้น
ครับ
องค์การนั้นก็ช่วยทหารที่ที่ไปไปรบมาด้วยการให้ที่อยู่ให้บัตรต่างๆบัตรชั้นหนึ่งชั้นสองที่เขามีสิทธิ์ที่จะได้นะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็ <coughs> ที่เขามีส่วนหนึ่งที่องค์การช่วยไม่ถึง
ครับ
ซึ่งเขา สามีเสียชีวิตแล้วหรือพวกแม่บ้านที่ช่วยไม่ได้นะคะมูลที่ก็รับนี้ช่วยมา
อืม
มูลนิธิตั้งขึ้นเพื่อจะช่วยครอบครัวทหารผ่านศึก
ครับ
ทุกวันนี้จะมีแม่แม่บ้านเข้ามาขอเบิกเงินมาเยี่ยมทหารป่วยทหารที่ซื้อเครื่องเอ่อเครื่อง รักษาต่างๆที่องค์การให้ไม่ได้นะคะแต่ที่เราให้องค์การนั้นให้ในด้านการศึกษา
ครับ ครับ
<coughs> องค์การมีลูกหลานทหารนิคม ในประเทศไทยนี่สิบกว่านิคมทหารผ่านศึกตั้งหลายแสนสามสี่แสน
ครับ
งั้นลูกหลานก็ <coughs> ต้องเรียนเนี่ยก็ไม่พอ
อืม
เราก็แบ่งเบาภาระมา
ครับ
โดยที่องค์การคัดให้เรา
ครับ
เราก็รับมาเราให้ทุนละ ห้าพัน บาทแต่จนถึงจบปริญญาตรีปริญญาโทแล้วเขาจะเรียน
อืม ครับ
แม่บ้างก็ช่วยเรื่องการทำหากิน
อืม
ถ้าดอกไม้ส่วนใหญ่ที่เราทำนี้เพราะว่า <coughs> จะเห็นว่าทุกวันที่สามกุมภาเป็นวันป๊อปปี้บาน
ครับ
มูลนิธิใช้ดอกป๊อปปี้นี้เป็นดอกไม้หาทุนเพื่อสงเคราะห์ครอบครัว
ครับ ครับ
ทำไมต้องใช้ดอกดอกป๊อปปี้นี้ <coughs> เพราะเราก็ถือว่าเป็นดอกไม้สากล
ครับ
เพราะหลังสงครามโลกชั้นที่หนึ่งที่สองสงบแล้ว ทั่วโลกใช้ดอกป๊อปปี้เป็นดอกไม้เพราะว่า ประวัติว่าทหารที่เสียชีวิตเนี่ยไปนอนอยู่ในทุ่งเขาตื่นขึ้นมาดอกไม้ทั้งทุ่งเป็นดอกสีแดงคือดอกป๊อปปี้
ครับ
นะเป็นสีแดงเขาก็เลยใช้ดอกสีแดงนี่เป็นสัญลักษณ์ทหารผ่านศึก
ครับ
สีแดงหมายถึงเลือดทหารที่เทหลัง <coughs> แผ่นดินไว้อะไรทำนองนี้ประวัติมันมีนะคะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อทั่วโลกใช้ดอกป๊อปปี้เป็นสัญลักษณ์วันทหารผ่านศึก ทางมูลนิธิของเราก็เลยขอทำดอกไม้นี้มาเป็นดอกไม้ทำหาทุน
ครับ
เราเอาตัวอย่างของจริงมาทำ
ครับ
ขึ้นมานะคะโดยที่ <coughs> เราทำทำอย่างนี้มาตลอดเมื่อก่อนนั้นเราก็จำหน่ายเพียงดอกละห้าบาท
ครับ
จนปัจจุบันนี้ก็สิบบาทสี่สิบปีแล้วก็ยังสิบบาทอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ <coughs> ดอกไม้นี้เพราะถือว่าเป็นดอกไม้สากล
อืม
ทุกวันที่สามกุมภาพันธ์เป็นวันป๊อปปี้บานนั้นเป็นวันที่องค์การทหารผ่านศึกตั้งขึ้นสามกุมภาเราก็ใช้สามกุมภานี่เป็นวันที่ระลึกป๊อปปี้บาน
ครับ ครับ
ออกหาเงินหาทุนให้มูลนิธิ เมื่อก่อนนี้หาวันเดียววันที่สามกุมภาเป็นสัญลักษณ์เพื่อ
ครับ
<coughs> เราใช้ดอกป๊อปปี้นี้เป็นดอกไม้สากล
ครับ
ทั่วโลกเห็นดอกป๊อปปี้จะรู้เลยว่าดอกไม้นี้เพื่อทหาร
ครับ
ผ่านศึก
ครับ
เข้าไปเสียชีวิตรักษาแผ่นดินให้เรา
ครับ
เราก็ใช้ดอกไม้นี้พอวันที่สามกุมภา เด็กๆคนไทยจะได้เห็นว่าป๊อปปี้บานแล้วจะได้นึกถึงทหารนะคะ
ครับ
ค่ะก็ขายวันที่สามกุมภาพันธ์พอต่อมาทำมากขึ้น ขายวันเดียวก็ไม่พอขายคนก็อยากได้เพิ่มขึ้นนะคะก็เพิ่มวันขึ้นมาเป็นสามวันต่อมาทำดอกไม้เพิ่มขึ้นความต้องการมากขึ้นเพราะเราไม่ได้ให้กับทหารผ่านศึกทั้งนั้นทหารประจำการเราก็ให้
ครับ
เรามูลที่ช่วยทุกแห่งสาธารณประโยชน์น้ำท่วมไฟไหม้เราช่วยหมดนะคะเพราะฉะนั้นทุนก็ต้องหามากขึ้น
ครับ ครับ
ก็ต้องขายหลายวัน
ครับ
จากสามวันเดี๋ยวนี้เป็นสัปดาห์ป๊อปปี้บาน
ครับ
นะคะซึ่งปีนี้ก็จะเริ่มขายแต่วันที่ยี่สิบหก
ครับ
จนถึงวันที่สามกุมภา
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น ตอนต่อจากยี่สิบหกแล้วทุกคนก็จะเห็นดอกป๊อปปี้บานกันที่ต่างๆ
ครับ
แม่บ้านอาสาสมัครทั้งหมด ยี่สิบสามสิบ สายอะนะคะจะจะมีแม่บ้านแล้วก็มีนักเรียนโรงเรียนต่างๆที่เรานักเรียนทุนของเรานะคะนักเรียนดุริยางค์ทหารบกทหารเรือต่างๆซึ่งเรามาช่วยเราขายนะคะก็จะจะมีพี่เลี้ยงมีครูและมีอาสาสมัครตามไปด้วยไปขายที่ต่างๆซึ่งจะเริ่มขายวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์เป็นต้นไป
ครับ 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 ครับ
นะคะงั้นทุกคนเห็นก็นั่นหมายถึงว่าดอกไม้วันทหารผ่านศึกอะค่ะ
ก็ขอให้ประชาชนได้มาร่วมกัน
ค่ะ ค่ะคือช่วยกันซื้อ <coughs> เพื่อจะเอาเงินไปอุดหนุนและข้อสำคัญทุกคนจะได้รู้ว่าดอกไม้สีแดงนี่หมายถึงทหารนะคะที่ไปเสียชีวิตให้กับประเทศชาติสงครามกี่ครั้งกี่ครั้งทหารทั้งนั้นต้องออกไปรบแต่รบแล้วเขาต้องห่วงลูกเมียเขา
ครับ ครับ ครับ
มูลนิธิก็ดูแลลูกเมียเขา
ครับ
มูลนิธิประสานกับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
ครับ
เป็นเราทำงานร่วมกันประสานกันเพื่อความสุขของทหารและก็ครอบครัว
ครับ ครับ
ทหารถึงแม้เขาจะเอ่อแต่พิกงพิการทุกคนอาจจะลืมเขาแต่เราทุกวันที่สามกุมภาพันธ์พอเห็นดอกปีบานแล้วทุกคนจะนึกถึงทหาร
ครับ
เราอยากให้นึกถึงเขาเพราะว่าไม่มีเขาประเทศชาติเราก็ก็อยู่ไม่ได้นะคะทหารเสียชีวิตให้เราค่ะเพราะฉะนั้นอย่างอย่างน้อยให้เขาอยู่อย่างมีเกียรติ
ครับ ครับ ครับ
ให้เขาภูมิใจว่า ลูกๆจะได้ภูมิใจว่าคุณตาเขาคุณปู่เขาพ่อเขาเนี่ยเป็นผู้เสียสละเพื่อประเทศชาตินะคะเราจะได้ย้ำเตือนถึงเรื่องนี้ด้วยขอประชาชนเห็นและช่วยซื้อนะคะค่ะ
ครับ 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 ขั้นตอนของการที่จะ อ่า มาเบิกเงินที่ในการใช้จ่ายของทหารกล้าพวกเนี้ย เราขั้นตอนเป็นยังไงฮะ
มูลนิธิเราไม่มีขั้นตอนเราจะดูว่ามามามาเยี่ยมเอ่อมาเบิกค่ารถก็มีใบเสร็จมาให้เราแล้วก็จ่ายตามตามจริง
ครับ
นะมีอะไรมาเบิกเขาเราก็ให้นะคะอย่างเขาจะมาขอให้เราช่วยอย่างบ้านซ่อมบ้านบ้านพังลูกเจ็บลูกพิการ
ครับ
เขาก็ทำหนังสือมาแล้วก็มีกรรมการก็ประชุมกัน
ครับ
แล้วก็มีแล้วก็มีหน่วยพวกอะไรอะจะตั้งสังคมสงเคราะห์ไปตรวจ
อืม
บ้านพังจริงไหมเราจะต้องอย่างเนี้ยเมื่อเร็วๆนี้เราไปเยี่ยมที่จันทบุรี
ครับ
อาสาสมัครของเราก็ไปดูฐานพิการ
ครับ
แล้วก็ไปดูบ้านเขาลำบากพังเพิงแล้วก็จะซ่อมให้อะไรทำนองนี้ค่ะค่ะที่ผ่านมาทุกปีสิ่งที่ไม่ลืมคือพวก
ครับ
สื่อมวลชนทุกแขนงนะคะทีวีทุกช่องหนังสือพิมพ์ทุกฉบับสื่อมวลชนและข้อสำคัญที่เราได้คือพวกดารานะเขาก็ทำงานหนักอยู่แล้วเขายังมีน้ำใจจะมาช่วยมูลที่เป็นหนี้บุญคุณท่านเหล่านี้นะคะถ้าหากไม่มีท่านเหล่านี้ดอกป๊อปปี้ที่เราให้ครอบครัวรับไปทำร้อยกว่าครอบครัวนะรับไปทำที่บ้านแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะก็เราก็จะคงขายไม่หมดหากไม่มีอาสาสมัครที่มาช่วยเรานะคะก็เพราะฉะนั้น หากท่านช่วยมูลนิธิซื้อดอกไม้สิบบาทก็คือเงินของท่านนั่นแหละที่เราเอาไปสงเคราะห์ทหารนะคะ
ครับ
ท่านไปสงเคราะห์เองไปได้ท่านก็ให้มูลนิธิทำโดยการซื้อดอกไม้เราก็ทำในนามของท่าน
ครับ
พี่น้องประชาชนทั้งนั้นค่ะเป็นเจ้าของนะคะมูลนิธิเขาต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความกรุณามาตลอด
ครับ
ก็ทหารก็คือรั้วของชาติ
ครับ
เหมือนลูกหลานของท่านนะคะประเทศชาติต้องมีรั้วนะคะแต่รั้วนี่เป็นรั้วของรั้วที่มีชีวิตชีวาเป็นรั้วมีมีมีลูกมีครอบครัวนะคะเราก็เลี้ยงเขาค่ะต้องขอบคุณท่านพี่น้องทุกคนที่ช่วยอุดหนุนป๊อปปี้จะบานแล้วนะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ถึงวันที่สามอุดหนุนด้วยนะคะขอขอบคุณรายการและขอบคุณพี่น้องประชาชนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ ก็เป็นวันทหารผ่านศึก ดิฉันก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ที่อยู่ทางบ้าน หากไปที่ไหนแล้วพบจุดจำหน่ายดอกป๊อปปี้นะคะ ก็อยากจะให้ช่วยกันอุดหนุนกันซื้อนะคะ เพียงดอกละสิบบาทเท่านั้นเองเพื่อเป็นการช่วยเหลือทหารผ่านศึกของเราค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมาย อยากจะปรึกษาทนายความ สามารถโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะ ทางรายการของเราก็มีทนายความฝีมือดีรอให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมอยู่ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรืออยากจะนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคม ก็ให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ ทางรายการของเราก็ยินดีที่จะทำตามทุกเรื่องทุกเสียงของประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามานะคะ ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนล สวัสดีค่ะ